ສະບາຍດີທຸກຄົນ ຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງ Laos girl Official ເນາະ ຫຼືວ່າຊ່ອງຂອງພັດສາວລາວຄົນຄຳມ່ວນນັ້นเอง ທັກທາຍສະບາຍດີເນາະພີ່ນ້ອງ ໃນມື້ນີ້ພັດກໍມີຄລິບມາຕ້ອນມາຝາກທຸກທ່ານອີກແລ້ວ. ສຳລັບໃນຄລິບນີ້ພັດກໍມີເລື່ອງລາວດີໆຈາກທາງປະເທດໄທ ມານຳສະເໜີໃຫ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງທຸກຄົນໄດ້ເບິ່ງໄດ້ຊົມ ແລະກໍໄດ້ຟັງໄປນຳກັນ. ນັ້ນກໍຄືເລື່ອງລາວກ່ຽວກັບສະກຸນເງິນບາດຂອງປະເທດໄທທ່ານຜູ້ຊົມ ທີ່ໃນຕອນນີ້ກໍຖືໄດ້ວ່າແຂງຄ່າຈົນຖືກຍົກໃຫ້ກາຍເປັນດອນລາແຫ່ງອາຊຽນໄປແລ້ວເນາະ. ສຳລັບຂ່າວຄາວທີ່ວ່າເງິນບາດໄທແຂງຄ່ານັ້ນ ໃນຕອນນີ້ກໍຄືເປັນຂ່າວທີ່ກຳລັງເປັນກະແສໂດ່ງດັງໃນຊ່ວງ 4-5 ວັນທີ່ຜ່ານມານີ້ເນາະ. ບໍ່ວ່າຊິເປັນແພລດຟອມຕ່າງໆໃນໂລກອອນລາຍ ຢູທູບບໍ ເຟສບຸກບໍ ຕິກຕັອກບໍ ຈັ່ງຊີ້ນະ ກໍລ້ວນແຕ່ມີການນຳສະເໜີຂ່າວນີ້ນັ້ນເຕັມໄປໝົດເລີຍ. ກໍຄົງຊິມີແຕ່ພັດນີ້ແຫຼະເນາະທີ່ຕົກຂ່າວ. ນັ້ນກໍເປັນເພາະວ່າໃນຊ່ວງອາທິດທີ່ຜ່ານມາ ລູກສາວຫົວແກ້ວຫົວແຫວນຂອງພັດ ເພິ່ນໄດ້ປ່ວຍເປັນໄຂ້ອອກຕຸ່ມເນາະ ພັດກໍເລີຍມົວແຕ່ຄຸກຄີດູແລລູກ ແລ້ວບໍ່ໄດ້ຕິດຕາມເບິ່ງຂ່າວພີ່ນ້ອງ. ຈົນມາມື້ເຊົ້ານີ້ ພັດຈັ່ງໄປອ່ານເຈີໃນຄອມເມັນຈາກຄລິບທີ່ລົງໄປລ່າສຸດ. ນັ້ນກໍເນື່ອງມາຈາກວ່າໄດ້ມີພີ່ FC ທ່ານໜຶ່ງທີ່ເພິ່ນໄດ້ເຂົ້າມາຄອມເມັນບອກວ່າ ຕອນນີ້ຄ່າເງິນໄທແຂງມາກຄັບ ແຖມໄດ້ຍິນຂ່າວວ່າເງິນໄທໃຊ້ເປັນອັນດັບໜຶ່ງໃນອາຊຽນ ລອງແຄ່ເງິນດອນລາເທົ່ານັ້ນ. ໂອ້ໂຫ ພໍແຕ່ພັດອ່ານຄອມເມັນນີ້ຈົບເທົ່ານັ້ນລະ ພັດກໍຟ້າວໄປຊອກເບິ່ງຕາມຂ່າວເລີຍພີ່ນ້ອງ. ປາກົດວ່າເລື່ອງນີ້ຫັ້ນເກີດຂຶ້ນຈິງເນາະ ຫຼັງຈາກທີ່ທາງທະນາຄານແຫ່ງປະເທດໄທເພິ່ນໄດ້ອອກມາເປີດເຜີຍສະຖິຕິປີ ພ.ສ. 2566 ກໍຄືປີທີ່ຜ່ານມາ ປາກົດວ່າໃນຕອນນີ້ນັ້ນສະກຸນເງິນບາດໄທກໍຄືນອກຈາກຈະກາຍເປັນດອນລາແຫ່ງອາຊຽນແລ້ວ ຍັງກຳລັງທະຍານສູ່ສະກຸນເງິນສາກົນໂລກນຳອີກ. ອຸ້ຍ ຈັ່ງໃດພັດກໍຕ້ອງຂໍອະນຸຍາດໃຊ້ພື້ນທີ່ນີ້ສະແດງຄວາມຍິນດີກັບທາງປະເທດໄທນຳເນາະ ທີ່ສາມາດຜັກດັນຄ່າເງິນບາດໃຫ້ຄົງຢູ່ໃນລະດັບສູງ ແລະ ກາຍເປັນສະກຸນເງິນທີ່ຫຼາຍໆປະເທດຕ້ອງການ ຈົນປະສົບຜົນສຳເລັດຂຶ້ນແທ່ນເປັນດອນລາແຫ່ງອາຊຽນໃນມື້ນີ້. ສຳລັບຂໍ້ມູນຕ່າງໆກ່ຽວກັບເລື່ອງຂອງສະກຸນເງິນນັ້ນ ໃນມື້ນີ້ພັດກໍມີຄລິບມາໃຫ້ທຸກທ່ານໄດ້ເບິ່ງໄດ້ຊົມໄປນຳກັນເນາະ. ໂດຍຄລິບນີ້ກໍຄືຈາກທາງຊ່ອງ ຣີພອດເຕີຈົວເນ່ເນາະພີ່ນ້ອງ. ບອກເລີຍວ່າຊ່ອງນີ້ນັ້ນເພິ່ນໄດ້ໃຫ້ຂໍ້ມູນກ່ຽວກັບເລື່ອງຂອງສະກຸນເງິນຕາຕ່າງປະເທດໄດ້ລະອຽດດີຍິບຫຼາຍເນາະ. ຈັ່ງໃດເຮົາກໍໄປເບິ່ງໃນຄລິບໄປພ້ອມໆກັນເລີຍພີ່ນ້ອງ ໄປ.
สถิติปี 66 จากทางธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับ ออกมาพบว่าเงินบาทมันคือดอลลาร์แห่งอาเซียน เพราะมีการใช้เงินบาทในการซื้อขายหรือปริมาณในการค้านะครับ สูงถึง 26% รองจากสกุลเงินอันดับหนึ่งของโลกอย่างดอลลาร์สหรัฐนะครับ แต่คำถามคือว่าถ้าตัดดอลลาร์สหรัฐในความเป็นสากลไป ไทยยังเป็นสกุลเงินที่ยืนหนึ่งในภูมิภาคนี้ แต่คำถามคือว่าอะไรคือสาเหตุที่ทำให้ใช้เงินสกุลเงินบาทในการค้าขายมากที่สุดในอาเซียน เรื่องนี้ Summary Reporters มีคำตอบครับ
เงินบาทไทยยืนหนึ่งสกุลเงินหลัก โอ้
คุณผู้ชมครับผมจะบอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ผมไม่ได้ยกเมฆขึ้นมานะครับแต่มันเป็นเรื่องที่ผมเนี่ยไปคุยข้อมูลจากทางธนาคารแห่งประเทศไทยนะฮะและค้นพบว่าในปี 2566 นั้นเนี่ยเรามีการใช้เงินบาทเนี่ยซึ่งเป็นสกุลเงินของอาเซียนเนี่ยมากที่สุดเลยนะครับแต่คำถามคือว่าถ้าเราดูกันในภาพรวมกันว่าในปี 2566 นั้นเรามีการใช้สกุลเงินใดบ้างในการค้าการขายมันก็ต้องขึ้น Info มันก็ต้องขึ้น Motion แบบนี้ครับเรามาสำรวจกันนะครับในปี 2566 นะครับเราพบว่ามีสกุลเงินหลักๆอยู่ 6 สกุลเงินครับที่ใช้ในการค้าการขายครับอันดับ 1 ยืน1เนี่ยมันก็ไม่ต้องแปลกใจครับเพราะเป็นสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐนะครับอยู่ที่
โอ้อันนี้อันดับหนึ่งไปแล้วพี่น้อง
70.4% อันเนี้ยเป็นเรื่องปกติครับคุณผู้ชมแต่ผมอยากให้ดูอันดับ 2 ครับกับอันดับ 3 ไปจนถึงอันดับ 6 เนี่ยฮะเพราะอันดับ 2 คือเงินบาทครับคิดเป็นสัดส่วนถึง 26.3% และอันดับ 3 คือทิ้งกันแบบไม่เห็นฝุ่นเลยนะครับนั่นก็คือดอลลาร์สิงคโปร์อยู่ในสัดส่วนเพียงแค่ 1% แค่นั้นขณะที่เงินยูโรครับก็เข้ามาแจมด้วยนะครับแต่อันดับ 4 เนี่ยมันก็ต้องน้อยกว่า 1% ใช่ไหมครับอยู่ที่ 0.6% ครับอันดับ 5 ริงกิตมาเลเซียครับอยู่ที่ 0.5% อันดับ 6 เงินเยนครับอยู่ที่ 0.5% และอันดับ 7 ครับคือการรวมกันของสกุลเงินอื่นๆนะครับอยู่ที่ 0.8% นั่นเองทีนี้คำถามก็คือว่าเอ๊ะคุณไกด์ทำไมสกุลเงินบาทเนี่ยมันถึงมาอยู่ในจุดที่แบบโอ้โหมันฮอตฮิตกันมากในการซื้อขายกันอยู่ในวงของการค้าการขายในมุมของอาเซียนเรื่องนี้มันมีเหตุผลแบบนี้ครับปัจจัยกันง่ายๆเลยนะครับคือในช่วงเวลานี้เนี่ยทางฝั่งของธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับมีการออกมาส่งเสริมให้ใช้สกุลเงินที่เป็นสกุลเงิน local currency หรือเป็นสกุลเงินของประเทศต่างๆหรือเป็นสกุลเงินท้องถิ่นนั่นแหละครั้บในการซื้อการค้าการขายเพราะเนื่องจากอะไรครับแม้ว่าดอลลาร์สหรัฐนะครับจะเป็นสกุลเงินที่ได้รับการยอมรับจากทั่วทั้งโลกว่าเป็น
โอ เป็นแบบนี้นี่เอง
international currency ในการซื้อในการค้าในการขายแต่อย่าลืมว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมาครับก็ลุงแซมเนี่ยก็เข้าไปยุ่งเรื่องชาวบ้านเขาเยอะเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเลยมีทั้งเรื่องสหรัฐจีนมันมีเรื่องของภูมิรัฐศาสตร์มีเรื่องของความขัดแย้งระหว่างยักษ์กับยักษ์อย่างหยวนจีนกับทางฝั่งของดอลลาร์สหรัฐโดยที่มีทางสหรัฐอเมริกาเนี่ยเป็น backup นี่นะครับ
โอ
ทำให้พอมัน้เกิดเรื่องของภูมิรัฐศาสตร์เนี่ยและความตึงเครียดที่เกิดขึ้นเนี่ยเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยในช่วงเวลาที่ผ่านมาก็ต้องยอมรับว่าเงินดอลลาร์ในบ้านเราเนี่ยค่อนข้างผันผวนพอสมควรนะครับจากการขึ้นตัวอัตราดอกเบี้ยนโยบายของเฟดก็ดีหรือปัจจัยต่างๆที่เข้ามาเกี่ยวข้องก็ดีจึงทำให้ทางธนาคารแห่งประเทศไทยครับก็ออกมาบอกว่าเอ๊ะถ้ามันแบบนี้เนี่ยและปริมาณการค้าการขายในอาเซียนเนี่ยมันเยอะพอสมควรเนี่ยทำไมเราไม่ใช้สกุลเงินท้องถิ่นกันล่ะเพราะ
พี่น้อง อื ม
1การใช้สกุลเงินท้องถิ่นนะครับข้อดีอย่างหนึ่งก็คือมันลดความผันผวนของสกุลเงินลงไปครับสมมุตินะครับ ถ้าเรามีการซื้อการค้าการขายกัน และใช้เงินบาทกับเงินดอลลาร์ อะไรก็ตามที่ปัจจัยที่มันไปกระทบยักษ์ใหญ่เศรษฐกิจอันดับหนึ่งเนี่ยมันชิ่งมาถึงเงินบาทแน่นอนถูกต้องไหมครับ แต่ถ้าในกรณีที่เป็นการจับคู่ค่าเงินกัน ระหว่างในอาเซียน ไม่ว่าจะเป็นเงินกีบลาวกับเงินบาท เงินจาร์ดของทางฝั่งของพม่ากับเงินบาท เมื่อคู่เทียบเนี่ยมันเป็นคู่เทียบที่มีปัจจัยความเสียหายในวงจำกัดเนี่ยมันจะมีการกระทบกระทั่งอย่างน้อยเนี่ยมันก็ไม่มาก หรือต่อให้มากเนี่ยมันก็อยู่ในจุดที่ทั้งสองฝ่ายยอมรับได้ เพราะมันไม่ต้องมีการไปแปลงค่าเงินอีกต่อหนึ่งถูกต้องไหมครับ เพราะฉะนั้นนี่เลยเป็นปัจจัยแรกครับที่ทำให้การใช้สกุลเงินต่างประเทศอย่างดอลลาร์สหรัฐเนี่ยก็เริ่มที่จะลดความสำคัญลง โดยที่ทางธนาคารกลางนั้นให้ความสำคัญกับการใช้สกุลเงินท้องถิ่นมากขึ้นนั่นเองครับ ผมจะบอกว่าปัจจัยนี้เนี่ยมันก็ที่ผมพูดไปเนี่ยเรื่องของการลดความสำคัญของดอลลาร์สหรัฐจริง ๆ แล้วเนี่ยมันเป็นจุดที่มันเกิดขึ้นมาในหลายประเทศแล้วนะครับ อย่างโปรแกรมที่เรียกว่า de-dollarization แต่อย่าลืมว่าถามว่าแล้วมันมีแค่เหตุผลเดียวไหมที่จะดันให้เงินบาทเนี่ยมาเป็นสกุลเงินยืนหนึ่งของอาเซียน มันมีเหตุผลมากกว่านั้นนะสิครับคุณผู้ชมครับ เพราะว่าในแง่ของการนำเข้าส่งออกอย่าลืมนะครับ การนำเข้าส่งออกเนี่ยมันจะต้องมีตัวกลางคือสกุลเงินที่มีการซื้อการขายกันและเป็นสกุลเงินที่เป็นที่ยอมรับกันถูกต้องไหมครับ แต่คำถามคือว่าและทำไมเงินบาทอยู่ในจุดที่ได้รับการยอมรับจนเป็นสกุลเงินที่เป็นยืนหนึ่งในอาเซียนขนาดนี้ ผมจะให้คำตอบแบบนี้ครับ เพราะเนื่องจากว่าข้อมูลจากการนำเข้าส่งออกเนี่ยมันจะเป็นคำตอบหนึ่งที่คุณเห็นและคุณจะว้าวซ่ามาก ผมขอให้ดูก่อนนะฮะว่าในปี 66 เนี่ยโครงสร้างของการส่งออกและนำเข้าเป็นแบบนี้ครับ คุณผู้ชมครับในปี 2566 เนี่ยนะฮะ ประเทศไทยนะครับเรามีมูลค่าการค้ากันเนี่ยในอาเซียนแค่ในอาเซียนนะครับอยู่ที่ 4 ล้านล้านบาทนะครับ 4 ล้านล้านบาทเนี่ยเมื่อเทียบกับรายได้ประเทศที่อยู่ที่ประมาณ 18 ถึง 19 ล้านล้านบาทเนี่ยถือว่าไม่น้อยนะครับ มันแทบจะอยู่ในสัดส่วน 20-25% ต่อ GDP เลย แต่ทีนี้ผมอยากให้ดูว่าไอ้มูลค่าการค้า 4 ล้านล้านบาทเนี่ยมันเกิดจากการเอามูลค่าการส่งออกบวกกับนำเข้าถูกต้องไหมครับ แต่ทีนี้ผมอยากให้ดูแบบนี้ครับว่า ประเทศไทยครับในปี 2566 นั้นเรามีการส่งออกอยู่ที่ 2,304,460.56 ล้านบาท พูดกันแบบภาษาบ้านๆกว่านั้นคือ 2.3 ล้านล้านบาทครับ แต่ในขณะที่การนำเข้าครับเราอยู่ที่ 1,703,151.81 ล้านบาท หรือพูดง่ายๆกว่านั้นคือ 1.7 ล้านล้านบาท เอ้าคำถามคือว่าเมื่อเราส่งออกได้มากกว่านำเข้า หมายความว่าประเทศไทยเราได้ดุลการค้ากับอาเซียนถึง 600,000 กว่าล้านนะครับ เงินก้อนนี้มันไม่น้อยแล้วครับและถ้าหากว่า ตัดกลับมาหน้าผมดีกว่าวึบนี่เห็นไหมไวดีผมจะบอกว่าการที่ประเทศไทยได้ดุลการค้ากับอาเซียนเนี่ยจริงๆแล้วเห็นแบบนี้เนี่ยในสถิตินะครับจากทางของกระทรวงพาณิชย์ก็คงไม่ใช่ว่าเราจะได้ดุลทั้งหมดถูกต้องไหมคุณผู้ชมจริงๆแล้วเราขาดดุลการค้าแค่2ประเทศแค่นั้นนะครับคือมาเลเซียกับบรูไนดารุสลามเอ้าคุณไกด์และพูดทำไมเนี่ยผมบอกว่า มันจำเป็นต้องขาดดุลครับเพราะว่าสินค้าที่เรานำเข้ามาคือน้ำมันไงครับแต่ถ้าตัดน้ำมันออกไปเนี่ยประเทศไทยก็ถือว่ายังมีโอกาสได้ดุลการค้ากับทางมาเลเซียแล้วก็บรูไนดารุสลามถูกต้องไหมครับแต่เนื่องจากว่าน้ำมันเนี่ยถ้าหากคิดไปใน factor ของการที่เป็นสินค้านำเข้าแล้วเราก็ถือว่าเราเนี่ยก็ต้องยินยอมจำเป็นนะในการเสียดุลการค้ากับประเทศเหล่านี้เพราะเราผลิตน้ำมันเองไม่ได้หรือต่อให้มีก็มันไม่มากพอถูกต้องไหมครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าหากว่ามาดูในโครงสร้างกันแบบนี้และถ้าหากว่าเราเจาะลึกไปเรื่อยๆเนี่ยด้วยความที่ว่าประเทศไทยเราเนี่ยเราเป็นศูนย์กลางนะครับเรานับว่าเป็นหนึ่งในประเทศที่มีพื้นที่อาณาเขตติดต่อกันกับเพื่อนบ้านในอาเซียนมากที่สุดแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งของเมียนมาก็ติดสปป.ลาวก็ติดกัมพูชาก็ติดมาเลเซียก็ติดและบวกกับว่าเสถียรภาพของค่าเงินของเราเนี่ยเราได้รับการยอมรับมาพอสมควรเนี่ยครับจึงทำให้การใช้เงินบาทเนี่ยมันมาอยู่ในจุดที่ยืนหนึ่งกันแบบนี้นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยกำลังจะบอกว่ามันมีปัจจัยเรื่องของโครงสร้างของสินค้านำเข้าและส่งออกและกับการที่เราได้ดุลการค้าด้วยเนี่ยมันจึงทำให้เงินบาทเนี่ยควรจะเป็นสื่อกลางในการที่จะค้าขายในอาเซียนในช่วงเวลาที่ผ่านมานั่นเองครับแต่ทีนี้เนี่ยมันก็ยังมีอีกหนึ่งเหตุผลเหมือนกันครับว่าแล้วทำไมเงินบาทของไทยมันอยู่ในจุดที่มันเป็นดอลลาร์แห่งอาเซียนได้อีกหนึ่งเหตุผลคำตอบก็คือในเรื่องของขนาดเศรษฐกิจครับอ้าวคำถามคืออ้าวคุณไกด์ขนาดเศรษฐกิจอันดับหนึ่งมันไม่ใช่อินโดเหรอใช่ครับผมไม่ได้มาเพื่อจะมา เถียงว่าเราจะใหญ่กว่าอินโดนะฮะแต่ถ้าถามว่าถ้าเทียบกับเรื่องของเสถียรภาพทางด้านการเงินการคลังและการมีวินัยทางการคลังเนี่ยเราเนี่ยอยู่ในอันดับต้นๆนะครับเรามีทุนสำรองที่อยู่ในจุดที่ต่างชาติเขายอมรับและประกอบกับว่าขนาดเศรษฐกิจของอาเซียนเนี่ยจากการรวบรวมข้อมูลของทาง World Bank หรือทางธนาคารโลกนะครับออกมาพบว่าขนาดเศรษฐกิจเนี่ยอันดับหนึ่งเนี่ยอินโดครั้บแต่อันดับ 2เนี่ยคือไทยนั่นเองครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคำถามคือว่าต่อให้อินโดนะครับเป็นประเทศที่มีขนาดใหญ่ที่สุดเลยเนี่ยและเป็นขนาดเศรษฐกิจที่มีขนาดใหญ่เนี่ยแต่อย่าลืมว่าด้วยความใหญ่ของเขาเนี่ยในประชากรกว่า300กว่าล้านคนเนี่ยเขามีแรงที่จะ
โอ เป็นแบบนี้นี่เอง
drive เศรษฐกิจของเขาด้วยนะครับแต่อย่าลืมว่าถ้ามาเปรียบเทียบในแต้มต่อที่เรามีก็คือเราเป็นประเทศที่มีอาณาเขตติดต่อกับเพื่อนบ้านในอาเซียนค่อนข้างเยอะและเราเป็นหับในหลายๆจุดด้วยนะครับจึงทำให้เงินบาทเนี่ยก็อยู่ในจุดที่พร้อมจะออกมาเฉิดฉายด้วยเพราะฉะนั้นผมเลยจะบอกว่าในเคสของเงินบาทเนี่ยที่สามารถมาพูดกันว่ามันเป็นดอลลาร์แห่งอาเซียนได้มันก็มีอยู่ประมาณ 1-2 เหตุผลครับ1ก็คือเรื่องของที่ตั้งแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเรื่องของการส่งออกการนำเข้าเนี่ยเราก็ได้ดุลการค้ากันหลายประเทศนะครับยกเว้นแค่บรูไน กับมาเลเซียที่เราจำเป็นต้องเอาน้ำมันจากเขานะครับ และสุดท้ายนะครับก็คือเรื่องด้วยของขนาดเศรษฐกิจที่แม้ว่าเราจะไม่ได้ใหญ่เท่าอินโดนีเซียนะครับ แต่ก็ถือว่าเป็นอยู่ในจุดที่มี potential ในการที่จะทำให้คนเนี่ยมีความเชื่อมั่นในเงินบาทนั่นเองนะครับ และนี่คือทั้งหมดของ Summary Reporters นะครับติดตามคลิปความรู้ดีๆแบบนี้ได้ใหม่
อุ้ยโคตรชอบเลยพี่น้อง
ที่นี่ครับ Reporters Journey สำหรับวันนี้
Subscribe แล้ว นะ
สวัสดีครับ
เป็นจังใดกันแน่พี่น้องหลังจากที่เบิ่งคลิปจากทางช่องรีพอร์เตอร์จัวเน่จบไป ถ้าเกิดว่าพัดออกเสียงผิดต้องขออภัยนำเนาะโดยส่วนตัวของพัดนั้นก่อนอื่นหมดเลยพัดก็ต้องขอกราบขอบคุณทางแอดมินเจ้าของช่องเพิ่นก่อนเนาะที่เพิ่นเฮ็ดคลิปดีๆมีสาระน่าฮู้แบบนี้ออกมาสู่สายตาชาวโลกให้ทุกคนทุกท่านรวมถึงตัวของพัดเอง ให้ได้ฮู้ได้เห็นถึงปัจจัยต่างๆ ที่ผลักดันให้เงินบาทแข็งค่าจนกลายเป็นดอลลาร์แห่งอาเซียนในมื้อนี้ จังใดในคลิปนี้ก็สิมีประมาณเท่านี้แหละเนาะที่พัดได้หยิบยกออกมาเฮ็ดเป็นคลิปให้ทุกท่านได้เบิ่งถ้าเกิดว่าในคลิปมีข้อมูลหรือว่ามีเนื้อหาอันใดที่น้องพัดเว้าผิดพลาดไปประการใดต้องกราบขอโทษขออภัยอีกเทื่อนึงเนาะในมื้อหน้าพัดสิเฮ็ดคลิปหยังให้เบิ่งก็อย่าลืมท่าติดตามโดยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พัดเฮ็ดคลิปต่อๆไปนำเนาะในมื้อนี้ก่อนจากกันไปก็คือเก่าพี่น้อง มีแต่พัดสิขออวยชัยให้พรพ่อแม่พี่น้องทุกคน จงมีสุขภาพแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนานาประการเฮงๆรวยๆตลอดปีและตลอดไปนำเนาะสำหรับในมื้อนี้พัดต้องขอตัวลาไปก่อนเด้อสบายดี บ๊ายบาย